เฮ้ย โชคเสียงอะไรวะน่ะไปดูดิ โชคไปไปดูหน่อยไปเสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ยพังแล้วมั้งโอ้โห พังหมดเลย โอ้โห ตายแล้ว
แล้วอาบน้ำไงครับจ่า
เออแล้วจะอาบน้ำไงวะเนี่ย ตาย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 เอ้ย ทำไมมันใช้ความรุนแรงจังเลย
ชอบความรุนแรงครับจ่า
โอ้เป็นซะอย่างเงี้ย อุ้ย ตาย ฮะ เออ
รื้อได้ประกอบไม่ได้
โอ้ พังพังอย่างเงี้ยพัง เออ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โชคไม่มาดูเลยโชคโอ้โหไอ้โชค เขามา เขามาทุบบ้านมึงนี่คือไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม ฮะ เขามาทุบบ้านมึงนี่คือไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม โอ้โหนอนขี้ตาอ่ะขี้ตาเช็ดขี้ตาเนี่ย อืม ไหนดูดิ หมดยัง เออหมดแล้วโอเค